จากเรื่องของท่องเที่ยวจังหวัดน่านครับเดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปที่อำเภอบ้านธิจังหวัดลำพูนกันบ้างครับซึ่งทางอำเภอบ้านธิจังหวัดลำพูนนะครับเตรียมเปิดให้ประชาชนและนักท่องเที่ยวชมความสวยงามของดอกไม้หลากหลายชนิดนะครับในงานไอรักบ้านธิปีที่ 2 ครับ ที่สวนไอรักบ้านธิบ้านแพะต้นยางงามอำเภอบ้านธิจังหวัดลำพูนนายอนุพงษ์วาวงมูลรองผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนร่วมแถลงการจัดงานไอรักบ้านธิปี 2 ซึ่งเปิดให้เยี่ยมชมความสวยงามของสวนดอกไม้หลากหลายชนิดงานดังกล่าวนะครับจัดขึ้นระหว่างวันที่ 22 ธันวาคม 2565 ยาวไปจนถึงวันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2566 โดยมีหัวหน้าส่วนราชการสื่อมวลชนและประชาชนรวมถึงนักท่องเที่ยวให้ความสนใจร่วมงานครับ
สำหรับปีนี้ทางจังหวัดลำพูนได้ร่วมกับอำเภอบ้านธิและสำนักงานท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดลำพูนจัดงานภายใต้ชื่อไอรักบ้านธิปี 2 ที่นำต้นไม้ดอกไม้นานาชนิดมาประดับตกแต่งในพื้นที่กว่า 5 ไร่ค่ะเพื่อที่จะรองรับนักท่องเที่ยวที่มาเยือนในช่วงหน้าหนาวนี้
และนอกจากนี้นะครับภายในงานยังมีกิจกรรมประกวดภาพถ่ายกิจกรรมวิ่งเทรลพิชิตดอยงุ้มกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติครับกิจกรรมปั่นวิถีสามไตงานโคนมเกษตรของดีตำบลห้วยยาบและกิจกรรมจดทะเบียนสมรสกลางสวนดอกไม้พร้อมชมและสัมผัสวิถีชีวิตวัฒนธรรมอัตลักษณ์ทางชาติพันธุ์วิถีชีวิตสามไตอำเภอบ้านธิครับอำเภอบ้านธิมี3ไตนะครับคือไตลื้อไตยองและไตยวนสามารถเลือกซื้อสินค้าผลิตภัณฑ์ชุมชนของชาวอำเภอบ้านธิที่นำมาจัดแสดงภายในงานได้อีกด้วยล่ะครับ
ค่ะสิ่ง
อุ้ยสวยงามครับคุณผู้ชมแล้วจัดยาวมาก
ใช่ค่ะก็คือ
จนถึงปีหน้าเลยครับแล้ว
ไปเดินเล่นกันท่ามกลางอากาศที่หนาวเย็นได้เลยนะคะ
สำหรับคู่บ่าวสาวนะครับที่สละโสดกันในช่วงนี้ก็สามารถไปร่วมจดทะเบียนสมรสนะครับเป็นสักขีพยานกันบริเวณสวนดอกไม้ได้เช่นเดียวกัน
ค่ะ อืม